คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเกิดเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะที่ไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Sun ค่ะ ใบที่สองค่ะ จักรพรรดินีค่ะใบที่สามค่ะ สองไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะการงานของคุณโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะจะ ประสบความสำเร็จนะคะ งานที่ติดขัดอยู่ก็จะ มีทางแก้ปัญหามีทางออกนะคะทำให้คุณจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ และคุณยังมีนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะทำให้คุณนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆนะคะจะมี ผู้หญิงคอยช่วยเหลือคอยผลักดันหรือว่าคอยหนุนนำนะคะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้หรือบางคนอาจได้โชคได้ลาภนะคะหรือว่าได้การช่วยเหลือในเรื่องของการงานจากผู้หญิงนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงองค์พระแม่อุมาด้วยนะคะใครนับถือนะคะองค์พระแม่อุมาก็ลองไปกราบไหว้นะคะ ขอในเรื่องของการงานหรือว่าขอในเรื่องของความรักก็ได้นะคะจะสามารถทำให้คุณนะคะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ค่ะ การงานของคุณนะคะคุณจะได้เจอเจอ partner ที่ดีนะคะคอยช่วยเหลือคอยทำให้คุณนะคะสามารถที่จะสานต่องานหรือว่าทำงานได้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ